เทศกาลอีสเตอร์นะคะทุกคน เทศกาลอีสเตอร์ของชาวนอร์เวย์นะคะ ก็ต้องมีไข่นะคะ มาแต่งแบบนี้ อีสเตอร์นะคะ ภาษานอร์เวย์ก็คือ Påske นะคะ God påske ก็คือ Happy วันอีสเตอร์นะคะ แล้วก็ดอกทิวลิปสีเหลือง พร้อมกับส้มนะคะ แมนดาริน ต้องมีของมันต้องมีนะคะ ในช่วงเทศกาลวันอีสเตอร์
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองเย้ ทุกคนคะตอนนี้นะคะอองก็ได้กลับมาอยู่นอร์เวย์แล้ว เห็นไหมคะข้างนอกคือขาวโพลนเลยหิมะตกนะคะ วันนี้ก็กลับมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ทุกคนแต่อองยุ่งมากๆเลย เพราะว่าอองได้ทำงานนะคะแล้วก็ได้เริ่มงานที่ใหม่นะคะ ตอนนี้อองได้งานใหม่แล้วทุกคนดีใจมากอองได้ทำงานนะคะ ของรัฐบาลนะคะ ที่นอร์เวย์คือดีมากๆเลยทุกคนก็ happy มากนะคะ ก็ทำงานสบายกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีระบบระเบียบกว่าเดิมนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของอองนะคะ ก็วันหยุดก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าได้ทำงานใหม่แล้วเนาะก็ <laughs> วันหยุดก็จะเยอะแล้วก็จะพาทุกคนจะได้มีเวลาพาทุกคนไปเที่ยวเยอะๆนะคะ ปีที่แล้วนะคะ คือทำงานหนักมากๆทุกคนแทบจะไม่มีเวลาเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้งานใหม่แล้ว แล้วก็มีเวลาพาทุกคนไปเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ จะพาทุกคนไป โอลิซุนค่ะ <laughs> ไม่ไปไหนไกลนะคะ ก็ไปแถวๆบ้านนะคะ เราก็จะไปซื้อของนะคะ ของกินของใช้นะคะ ของที่เราเอามาจากเมืองไทยนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเราก็ต้องไปซื้อผักสดนะคะ ของอาหารสดนะคะ อาหารแห้งที่เราเอามาก็เก็บไว้กินนานๆนะคะ ส่วนอาหารสดเราก็ต้องไปซื้อนะคะ กลับมานะคะ ทุกคนนี่คือหิมะแรกที่อองเจอนะคะ นี่ตกยังไม่เยอะมากนะ ทุกคนบนดอยอะเยอะ แต่ว่าข้างล่างแบบนี้ไม่เยอะ หนาวมาก คือร่างกายยังปรับตัวปรับสภาพไม่ได้นะทุกคน จะถึงโอลิซุนแล้วทุกคนคืออากาศเน่ามาก โอ้ my god
คือแต่ละที่ของนอร์เวย์นะทุกคนคืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆหนึ่งวันมี four season นะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหิมะก็มาเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวโอ้โหทุกคนอากาศเปลี่ยนบ่อยมากใครที่จะอยู่นอร์เวย์ได้นะต้องมีความอดทนแล้วก็ เข้าใจกับสภาพอากาศรับกับสภาพอากาศของนอร์เวย์ได้ดีมากๆนะทุกคนต้องยอมรับตรงนี้นะอากาศเปลี่ยนบ่อยมาก แต่ไม่เป็นไรเราจะไปในห้างนะทุกคนก็ต่อให้อากาศจะแย่ยังไงเราก็เดินในห้างนะจ๊ะ
ศูนย์ห้างที่เราจะมาเดินห้างมัวจ้า นี่เป็นห้างที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศนอร์เวย์หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นแหละที่อย่างที่สามีเล่าให้ฟังมาเดินบ่อยมาก แต่ก็จำรายละเอียดอะไรไม่ได้นะคะ ช่องนี้หาสาระอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะทุกคน
มาถึงโอลิซุนก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนมาซื้อของกินของใช้นะคะ มาซื้ออาหารและก็ผักที่นี่คืออลังการมาก
นี่นะคะก็เหมือนเมืองไทยเหมือนย้ายเมืองไทยมาอยู่ที่นอร์เวย์เลยคือมีทุกอย่าง มีของกินของใช้ทุกอย่างนะคะก็คือขอแค่เรามีตังค์ก็พอนะคะ เพราะดูจากราคาแล้วคือแบบ นะ มันแตกต่างจากที่บ้านเรามาก อย่างอันนี้นะคะ อะไรนะขนุนนะ120 โครน ที่บ้านนะอองซื้อ50 บาท ทุกคน มีสตอด้วยเอ้ยไม่ใช่สตอมีอะไรวะที่ขมๆอะเขาเรียกอะไรสะเดา <laughs> นี่นอร์เวย์มีสะเดาขายด้วยจ้า แบบสดก็มีนะจ๊ะ แบบที่ต้มเสร็จแบบอันนี้ก็มีจ้า สะเดา แวะมาซื้อของต่อที่ร้าน Normal นะคะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านโปรดของอองคือของถูกมาก อองก็จะมาซื้อพวกครีมของใช้ส่วนตัวนะคะ คือร้านนี้เป็นดีมาก เวลาอองจะกลับเมืองไทยนะคะ อองก็ชอบมาซื้อของฝากไปฝากหลานๆนะคะ ก็จะมีพวกกิ๊บติดผมของน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็จะแบบว่าย่อมเยานะคะ ถามว่าแพงไหมก็ยังแพงอยู่ดี แต่ก็ย่อมเยากว่าที่อื่นค่ะ นี่ของที่อองชอบซื้อกลับไปเมืองไทยนะคะ ไปฝากหลานๆ เด็กๆจะชอบมากแบบนี้ กิ๊บติดผมที่ขัดตัว Let it go นู่นนี่นั่น ไม่ให้อองชอบที่นี่ได้ไงทุกคน คือมันมีอะไรน่ารักน่ารักเยอะมาก แล้วเนี่ย คือแบบถ้าหลานสาวเห็นหลานสาวคงกรี๊ด เวลาอองจะกลับไทยทีอองก็ต้องมาแวะที่นี่นะคะ มาซื้อของฝากไปฝากหลานๆทุกคนคือมันน่ารักมาก อันนี้คืออะไร ที่ขัดส้วมเหรอ <laughs> คือน่ารักมากอะ สามีกำลังวุ่นวายอยู่กับช็อกโกแลตนะคะ คงไม่มีวันผอมแล้วค่ะทุกคน ทั้งผัวทั้งเมียกินเก่งกันมาก มาต่อที่ร้านสปอร์ตนะคะ ร้านนี้ก็จะขายสปอร์ต ขายของที่ชาวนอร์เวย์ชอบที่สุดทุกคน และอองก็ชอบมาก เพราะว่ามีของใช้ เกี่ยวกับเสื้อผ้ารองเท้าชุดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเต็นท์มีทุกอย่างเลย ที่จำเป็นมากๆที่นอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวซัมเมอร์ก็ได้ไปนอนเต็นท์กันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่เรามีรถบ้านนะคะ เราก็คงนอนที่รถบ้านเราคงไม่ได้นอนเต็นท์ ไม่ได้นอนเต็นท์มาหลายปีแล้วตั้งแต่ซื้อรถบ้าน นี่ที่นอร์เวย์ก็จะขายของประมาณนี้ทุกคน อยู่นอร์เวย์ไม่ค่อยอยากได้อะไรหรอก <laughs> แต่อยู่เมืองไทยคืออยากได้ทุกอย่าง คือมันเป็นสไตล์เราอะ เดี๋ยวอองจะไปดูสกีซิ เพราะว่าอยากเปลี่ยนสกีใหม่ทุกคน สามีมาซื้อเสื้อผ้านะคะ ได้แล้วนางก็ได้เสื้อของนางนะคะ แต่เรายังไม่ได้อะไรเลย บรรยากาศข้างนอกทุกคนคือ คิดถึงเมืองไทยเลย บรรยากาศเศร้ามาก เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ โอ้ น่ากินมากทุกคน ได้เวลาพัก หลังจากเดินช็อปเหนื่อย พักกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ นี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อวันนี้ค่ะ นี่ตอนมาหิมะตกตอนกลับบ้านฝนตกนะจ๊ะ แบบนี้แหละ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดอีกเช่นเคย วันหยุดก่อนวันอีสเตอร์นะคะ อองก็จะหยุดในวันอีสเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นปีแรกนะที่องได้หยุดช่วงวันอีสเตอร์นะคะ ปีก่อนๆนะคะ องก็จะทำงานตลอดเลยไม่ได้หยุดเลย แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่องได้หยุด
อีสเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ1กับ1อาทิตย์นะคะอองก็ได้หยุดแล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปซื้อของซื้ออาหารนะคะตุนเก็บไว้เพราะว่าในช่วงวันอีสเตอร์นะคะหรือว่า Påske ที่นอร์เวย์ร้านค้าก็จะปิดหมดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตุนสบงเสบียงอะไรกันก่อนแล้วก็อองจะบอกว่าช่วง Påske นะคะช่วงอีสเตอร์เป็นช่วงที่อองจะกินนะคะตอนนี้น้ำหนักของอองก็ลดมาแล้ว6กิโลนะทุกคนก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วถามว่าอองจะทำพอลดน้ำหนักแบบนี้ต่อไปไหมอองก็จะพยายามคือแบบว่าจะไม่ปล่อยตัวเองให้เหมือนเดิมนะคือช่วงที่ผ่านมาอองปล่อยตัวเองเวลากลับไทยอองก็จะกินกินนะคะแล้วก็พอเวลากลับมาจากไทยอองก็จะลดเพราะว่าเวลาเรากลับไปที่เมืองไทยเนาะเราก็ต้อง enjoy กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โดนแบบคนบูลลี่เยอะมากแบบอ้วนนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาจริงนะเรารู้ตัวนะว่าเราอ้วนแต่ว่าคือจะให้เรากลับไปไทยแล้วเราไปนั่งกังวลอันนู่นก็กินไม่ได้อันนี้ก็กินไม่ได้ฉันกลัวอ้วนฉันต้องลดน้ำหนักอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะทุกคนก็อองก็กินเต็มที่ enjoy เต็มที่แล้วก็อ้วนนะคะก็นี่ก็เหมือนกันอีสเตอร์นะคะอีสเตอร์ก็เป็นช่วงที่คนที่นอร์เวย์เขาจะเฉลิมฉลองนะคะก็เขาก็จะกินจะเที่ยวจะไปเล่นสกีนะคะแล้วก็มีความสุขกันเนี่ยแบบอยู่กับครอบครัวทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะอองก็จะกินเหมือนกันถึงแม้ว่าช่วงอีสเตอร์น้ำหนักอองจะขึ้นมาก็ตามนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็เตรียมสบงเสบียงอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็ขนมอะไรมากมายมันต้องขึ้นมาแน่นอนช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ต้องมีความสุขกับชีวิตของเราด้วยไม่ใช่แบบเคร่งเครียดในการลดน้ำหนักอย่างเดียวนะ
คนโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของกันค่ะ นี่คือรายการอาหารที่เราจะมาซื้อกัน เทศกาลอีสเตอร์นะคะ ทุกคนก็จะเจอดอกไม้สีเหลืองๆแบบนี้เต็มไปหมดเลย แล้วนี่ก็คือร้านแรกนะคะ ที่เรามาแวะ แล้วเราก็ยังจะไปอีกหลายๆร้านเลยนะคะ ทุกคน แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ของวัน Påske ก็ต้องมี lammelår นะคะ ก็คือขาแกะนั่นเอง ขาแกะอบนะคะ เป็นอาหารประจำชาติของชาวนอร์เวย์ในวันอีสเตอร์นะคะทุกคน นี่นะคะ ร้านต่อไปที่เราจะมาแวะก็คือ ร้านไวน์ทุกคน มันดีต่อใจเราต้องมีนะ เราต้องมี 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 ได้แล้วนะคะของเรา <laughs> Påske นี้เตรียมตัวเจอกัน ร้านที่2นะคะ ที่เราแวะก็จะมีอะไรพวกนี้ที่ร้านอื่นๆไม่มี เดี๋ยวเราจะไปต่อร้านที่3กัน ร้านที่3นะคะ ก็จะเป็นของพวกนี้ก็จะมีอยู่ที่ร้านนี้นะคะ นี่มีเห็ดด้วยได้เห็ด น่ากินมากจะไปทำหมูกระทะนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็ร้านสุดท้ายของเราแล้วก็จะได้ของประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าตู้เย็นที่บ้านจะใส่ของได้หรือเปล่า ที่เราซื้อ4ร้านนะคะ แยกกันเพราะว่าแต่ละร้านมันมีไม่เหมือนกัน ทุกคนบ่าย 2จะครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย อาหารเช้าของเราทุกคน เช้าเที่ยงเย็น Cheese Day นี่ทุกคนต่อไปเราก็จะไปร้านที่ 5 นะคะ ซื้อรถมินิแล้วก็ <laughs> จริงๆ รถ BM มี แต่ว่าเอารถมินิมาซื้อของนะคะ ก็จะใส่ของได้ประมาณนี้ เราจะไปร้านที่ 5 กันค่ะทุกคน นี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะขนของขึ้นบ้านก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีที่ใส่หรือเปล่าที่ตู้เย็นของเรา เตรียมพร้อมสำหรับวันอีสเตอร์นะคะทุกคนก็มีอาหารที่เราจะทำในวันอีสเตอร์นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นวันๆนะคะ วันอีสเตอร์นะคะ ก็จะเริ่มวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ 5 วันนะคะ นี่คืออาหาร 5 วันสำหรับอองกับคุณสามี 2 คนนะทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาทำว่าวันนี้เราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นี่
อองก็1 2 3 4 5 5ล้านนะคะที่ออกไปวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่3,069โครนนะคะ ที่เป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ15,000กว่าบาทนะคะที่เราซื้อของไปนะคะอันนี้ไม่รวมกินนะคะค่ากินที่เรากินวันนี้นะคะในหนึ่งวันนะคะ วันนี้นะคะเราใช้เงินแค่ค่ากินอย่างเดียวนะคะ ของกินอย่างเดียวนะคะ เราหมดไปเกือบ20,000ทุกคน
แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าตอนนี้มันเป็นเทศกาลใช่ไหมก็ต้องกินต้องเที่ยวนะคะ แล้วบ้านอองอ่ะก็คือให้ความสำคัญกับการกินมากๆ ของกินของบ้านเราคือเป็นเรื่องใหญ่มาก ไม่แปลกใจใช่ไหมทุกคนว่าทำไมอองถึงอ้วน เพราะว่าคุณสามีอองก็เป็นคนชอบกินมาก แล้วอองก็เป็นคนชอบกินมาก เพราะฉะนั้นบ้านเราจะเป็นบ้านที่ชอบกินชอบเที่ยว เรื่องน้ำหนักตัวขึ้นอ่ะเป็นเรื่องปกติมากๆ มันก็มีขึ้นมีลงตาม อารมณ์อะ <laughs> อารมณ์กินเยอะมันก็ขึ้น อารมณ์กินน้อยมันก็ลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็เอาของใส่ตู้อะไรเสร็จแล้ว ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของแห้งที่ยังแบบว่ายังไม่ได้จัดให้มันเป็นระเบียบนะคะ ก็จะดูรกๆนิดนึงนะทุกคนก็โอเค เดี๋ยวอองจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะว่าในวัน Påske หรือว่าวันอีสเตอร์นะคะ อองเที่ยวแล้วอองทำอะไรบ้างนะคะ อองก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศรวมๆนะคะ มาฝากทุกคนกันค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันอีสเตอร์นะคะ หรือว่า Påske นั่นเองนี่วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำกิจกรรมกันค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่อองหยุดในวันอีสเตอร์นะคะอองก็เก็บของเตรียมของแล้วเรียบร้อย ก็มีแผนกันไว้ว่าแบบถ้าไม่ไปเดินเล่นก็คงไป ice fishing นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะคะ
Ja, fikk ikke sånn skikkelig svar på det.
Ja, vent litt, jeg skal filme is. น้ำแข็งหนามากเลยนะทุกคน เราเอาเก้าอี้นะคะ ที่นั่งอยู่บนบกนะคะ ลากมานั่งกลางแม่น้ำเลย นี่คือกลางแม่น้ำที่แท้ทรูเลยนะ ตรงนี้ช่วงซัมเมอร์องกับคุณสามีก็จะมาตกปลานะ แต่ว่า ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็มานั่งอยู่บนน้ำแข็งแบบนี้เลย
Skal bore nytt? Sara, skal bore nytt da. Bore nytt.
Nei, kan jeg få ause?
เยอะเยอะกันเยอะ
Jeg vil ause.
นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาตกปลาน้ำแข็งกัน ตอนนี้เราอยู่บนน้ำนะคะ นี่เป็นแม่น้ำทั้งหมดเลย ตรงนั้นน้ำแข็งไม่แข็งไม่ หนามากเราไม่สามารถเดินไปได้นะคะ แต่ตรงนี้มันหนาเราก็เดินได้ ให้ดู สามีและหลานสาวนะคะ มองปลากัน นี่นะคะ อยู่กับหลานสาวหลานสาวตกปลาอยู่
Tiger.
นะคะ ทุกคนก็ขอกินนิดนึงนะจ๊ะ